สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะร้านแอนวิกนะคะจะมาแนะนำร้านนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเข้ามาที่ร้านนะคะ หรือว่าเพิ่งเข้ามาชมร้านครั้งแรกนะคะ จะบอกว่าร้านของเรานะคะ ในขณะนี้นะคะก็จำหน่ายเฉพาะผมจริงเท่านั้นนะคะ เป็นผมจริงที่มีทั้งงานสั่งทำและก็งานแบบพร้อมส่งนะคะ งานนะคะที่เรามีนะคะมีทั้งแบบของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย วิกผมเต็มหัวนะคะ จะมีของผู้หญิงนะคะ ซึ่งเราจะเน้นเป็นงานพรีเมียม ซึ่งงานพรีเมียมของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบ ไม่เคยทำเคมีมาก่อนนะคะ เน้นเส้นผมที่มีคุณภาพที่ดีในระดับที่ดีมากๆนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะมาสั่งดัดนะคะทำสีภายหลังนะคะ โดยคิดค่าบริการเพิ่มนะคะ ความยาวของผมนะคะจะเป็นผมตรงนะคะ ทรงนะคะก็สามารถที่จะตัดแต่งได้นะคะ สั่งให้ตัดแต่งทรงภายหลังค่ะ สินค้านะคะก็จะจัดเป็นหมวดหมู่นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูที่ช่อง YouTube ได้นะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะ www.ann-wigs นะคะ .com นะคะ ดูตามนี้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกสินค้าได้ที่นั่นนะคะ แล้วก็สามารถในเว็บไซต์นะคะ จะมีลิงก์ของ YouTube นะคะ ซึ่งรีวิวสินค้าแต่ละรุ่นไว้ด้วยค่ะ สินค้านะคะก็จะมีทั้งเสริมบางนะคะ เสริมบาง แผ่นเสริมบางเนี่ยก็เป็นงานพร้อมส่งก็มีนะคะ งานพร้อมส่งก็จะเป็นสินค้าสำเร็จรูปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ท่านสามารถที่จะสั่งแล้วก็รับสินค้าได้เลยค่ะสำหรับบางท่านนะคะที่ต้องการสินค้าที่เป็นเฉพาะบุคคลนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่สามารถใส่สินค้าได้ทุกรุ่นนะคะ เราต้องดูที่ความเหมาะสมของแต่ละท่านว่าท่านเหมาะกับสินค้ารุ่นไหนนะคะ แม่ค้านะคะอยากให้ซื้อไปแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้จริงๆ แล้วก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพจริงๆค่ะ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ Line @anwigs ค่ะ แผ่นเสริมบางนะคะสำหรับผู้ชายนะคะ งานของผู้ชายเนี่ยจะไม่มีเป็นวิกเต็มหัวเนี่ยจะไม่มีนะคะ เราจะเป็นแค่แผ่นเสริมบางเท่านั้นนะคะ เป็นแผ่นเสริมบางที่มีทั้งแบบพร้อมส่งนะคะ แล้วก็แบบสั่งทำแบบสั่งทำเนี่ยจะต้องวัดขนาดของศีรษะนะคะ หรือว่าถ้ามีงานเดิมนะคะ สามารถส่งมาให้ Copy ได้ค่ะ วิธีวัดนะคะ วิธีวัดศีรษะนะคะ ท่านที่ต้องการที่จะสั่งทำหรือว่าต้องการสั่งซื้อนะคะ แล้วไม่มั่นใจนะคะ ว่าตัวเองจะใส่ได้หรือไม่นะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าเอาวิธีวัดศีรษะมาให้ด้วยนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะคะ 1 คือไม้บรรทัดนะคะ 2 สายวัด ระหว่างอันนี้กับอันนี้ถ้าเราไม่มีสายวัดนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดแล้วก็เชือกนะคะ วิธีวัดนะคะ อ่ะตำแหน่งที่จะให้วัดนะคะ ที่แม่ค้าจะแจ้งไปคือ1คือบริเวณหน้าผากนะคะ ความกว้างของหน้าผากนะ อันนี้สำหรับผู้ชายก่อนนะ ความกว้างของหน้าผาก แล้วก็ความลึกนะคะ จากหน้าผากตรงนี้นะคะ หน้าผากที่เราวัดตรงความกว้างเนี่ย แล้วก็ความลึกก็เริ่มจากตรงนี้ ลึกเข้ามาที่บริเวณด้านตรงขวัญนะคะ หรือว่าบางคนที่ ด้านหลังเนี่ยบางมาก ก็วัดลงมาเลยนะคะ ยาวๆนะคะ เสร็จแล้วอีกทีหนึ่งนะคะ เราสุดตรงนี้ใช่ไหม เราก็วัดรอบวงกลมมานี่ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสายวัดนะคะ เราก็ใช้เชือกนะคะ วัดก่อนเสร็จแล้วเราตัดเชือก พอตัดเชือกเสร็จนะคะ แล้วก็เอามาวางกับไม้บรรทัด แล้วก็แจ้งแม่ค้านะคะ ว่าวงกลมรอบหัวเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการทำชิ้นใหญ่ๆเนี่ยวงกลมรอบหัวเนี่ยสำคัญมากนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ให้วัดให้พอดีเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าจะมาออกแบบให้นะคะ ก็งานนะคะถ้างานสั่งทำนะคะ จะอยู่ที่ 30 40 บางทีนะอาจจะเลทนิดนึงนะคะ ถึง 50 วันนะคะ เพราะว่าในบางช่วงนะคะ ช่วงนี้โควิด บางที ช่างนะคะ ช่างไม่พอนะคะ ช่างแบบติดโควิดบ้างอะไรบ้าง ป่วยบ้างหยุดบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็จะกระท่อนกระแท่นเรื่องเวลานิดนึงนะคะ จะไม่ได้ fix ตายตัวบางทีแบบช่างเต็มนะคะ 30 วันไม่เกินก็คือได้เลยสำหรับท่านที่ต้องการมาที่หน้าร้านนะคะ ต้องการมาซื้อเลยนะคะ ใส่เลยนะคะ ได้นะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะส่งสินค้ามีแบบพร้อมส่งด้วย และมีแบบสั่งทำด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ นัดกับแม่ค้าก่อนล่วงหน้านะคะ แม่ค้าทำงานคนเดียวนะ ก็ต้องนัดลูกค้าเพื่อไม่ให้ลูกค้าชนกันมาปั๊บแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ ไม่มีใครมายุ่งกับเราเลยนะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวทุกท่านเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับการแนะนำวันนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับการแนะนำสินค้านะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันนะคะ